ไอซุงค่ะเมืองไทยหิบแต้มเนี้ยดินเมือนไอเมื่อวานขาเลยกับอัานคลิปวิดีโออันหนึง่งก็่ข้าก็บรรยายว่าเปิดโกงบริเลออามาตัดต่อ,อยามาเน่ะอันเขาหมอกรัดขอ้อความเป็นเป็นหัวหน้าซึกร้อยก้อนหนึง่งมันในลาว่าเมืองไ้ในี่เนี่ยม พ่อเขาใครเขาเหลี่ปันชื้งไว้เนี่ยมัเขาเป็นเมืองเขาเป็นเมืองเขาขอ่ะเขาอุ่นละลายหอมเฮ็ดจึงเขาผอมเฮ็ดที่เฮ็ดว่าเนี่ยอันนี้คุหลงลอยร้านนะมองลัดขอขกล้มามว่าเลยคะ่ะหาวิดีโอก็ข่าคดขาแล้มมาลงทางในวิดีโอน่ะขังขมมาลงปันเออมันหลานว่าเมืองไทยนี่คือชิ้งเ้เขาอยู่คนละเจ้าคือเจอได้เจออยู่ก็ได้บอกในซูอ้ายวันนาชิงลอยก้อนนึงนะ มันเป็นมันเจอไว้เป็นคนชื่อฮูนาลงของกขาติมมาบอลัดเขาคว่ำเนื้อเนื้อเข่งเนื้อเข่งวิธีอันนั้นอ่ะเมืองใตได้เขาอุบละลายเนี่ยว่าเมืองเมืองเขาในเมืองใต้ได้พวกข้าลายเขาได้พวกเขาข้าลายเขาได้ปันโนก็ได้ข้าด้ปันจี้อด้เนี่ยว่าอันนี้เขาผักทีงกุลโลงใต้ว่าเอ่อแค่ผักที่จุ้มเมือได้พิเพียนเป็นห้องอ้วยรีช่วนั่นอ่ะอันชูเป็นคกว่าห้องมาลุบใต้นั่นอ่ะไม่รืบคนลายนั่นอ่ะ เป็นพุ่นก็บห้อมาเป็นมีช่วยไว้ดีสูดวะนั่นเออเธอมอบสวาเปินรัดความคอได้ในเปคนสร้างกินสุว่าหลายปอกหลายหลายปอกหลายก้ามเอาหนาดินบลอกองยื้อเป็นเหมือนเดิมว่าอยู่จอบกันเนี่กองกับพิทโมกันดังตูกซึกใจแล้วกองยื้อตั้งหลังใต้ซึกใจในตายมาลำหนาอย่างเอาจีเวียงจีตวนสูตายก็ตายมาลำหนาอย่างแถบบุญมาลัดความเหนื่อยเข่งเหนื่อย่งเฮ็ดจังไลยเลยลัดว่าเออ

คเน่ตั้งหลายเสี่ยงมือซูใช่ไเขาอีกอะไรก็อะไรวานเานี่ยนะตั้งตังอย่างก็ตั้งปอเขาจะได้เป็นเป็นตุ้กเรียเป็นขี้กลางขี้นั่นน่ะอ่าอันมีก็มีเนาะชนยาวชนย้อในน้ำเนาะเออเควกับวาอยู่จนมัดยาือรัดกวนเนี่ยขมช่างหินไตแก็เหลืเนี่ยเป็นชึกกเนะเขาบเป็นชึ๊กอก้นมือแล้วเขาก็มุ่งหัวย้อมก่นมือีดยมันก็ดีกว่าดีก็มีอันดีก็มีไมดีก็มีไตก็เยอะมันก็เยอะอันดีก็มีไม่ดีก็มีมันด เอว่าคิดว่าไปาเจ้าคือไตว่าคิดว่าไปาก,าก็นหลงไต้เน,น,นี่ยเนิ้มสร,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 ร้างกิงงกนไต้อ้เฮ็ดเช็ดสองลาเนยอนเบือยองเบิอกวนหลงเต้เนบริเลอืเที่ยงบอลเล็เนี่ก็บอกว่าเปิ้ลรัดช่างก็ย่อมันเน่ยัต่อพัเท่มันเนไม่เจอว่าคนมีไปว่าเนมันอยู่มอยู่ช่งไหนเออหนนูนี้ยิ่เนึ่งหูหนูขอหูไห hôm trước sắp tập sắp thế vất vả vậy hao con lăn quay qua đây một đĩa lăn á, chụp hình này này, này, quay như này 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 này, cái <laughs> samba hao này, tuốt cái nào, hao này nhá, xíng tuốt như thế có này, có thế này, ngọc có bây giờ giờ gần hơn, hao khởi đỏ gần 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 không เออ่เป็นใจเาเอิงกาอะไรกับยันต้องบันนเนี่เดี๋ยวเคยอบคิงกาิ่เห็นกั้ดังนดนะเมื่อไยันต้องบัดก็าต้องมต้องมาจอมนะนี่ย้ผีเขาเฮ็ดเลยนะไจในกมชกมก่อาจัง้นี่ผีก็กาไล่ถูเฮ็ดวันเหมือนมันพิษมันพิษที่เตียวว่ะมันพิษมันพิษหันหตามันมันพิษเมียนลายมันอิดมันพิษเบืองละพื้นเป็นใหยังหนาว่ะการที่สกันลงตัวกัอจอมเนี่ยผีจี๋ๆเลยเฮ็ดไหนเจอคือใจเจ้าก่อเลพิษถูพิษหนาวอ่ะว ชูได้กินได้เป็นได้รีก็เยาะมีสวยเอ้อรีชูเจ้าได้ชูเม็ดสีสีก็เหมาชูอ่อืมกบวนเนี้สัวเปลี่ยนเป็นใจมารวันมาในวันนี้สัวอืเขาดุมเขาดุมเห็นก็ชัวก็ไม่ได้ชูยำเหี้ยตังไตยำเมืองลึกต่อไตยำออกบนบันทึกไตหรือไตวันนั้นในเออเหี่ยมแบดยอดแบตเหี่ยมแบดป้อแบดพันแบดเลยเอออันนี้เขเป็นเขาห้องเป็นเป็นปืนข่ายอันจับเนืจมจูงชูแบบอืมเป็นปืนขาง่ายอันจับเนื้อจูงชูไปเลยก็ไม่ แต่ว่าเดี gettable. ๋ยเฮาไม่ด um, ีข uh ึนเลคือนมันเดีจับตาคนเมืองไต้ที่เนี่ยอ่านั่นคือพวกเด็กดีขึ้นมาในเฮตดชางไรเนี่ยเขาเราน่นคือเขาเดีกูเนี่ยกูจูกูเสียเขาจับเสือขึ้นมาในเขาเที่ยงละหนึ่งเขาอย่าไปกับพืชที่อยู่ชื่อโคตรไต้อย่าไปพืชไต้ยังนั้นอย่าไปหาตามพิษไต้ยังนั้นวันึ้นขึ้นสองเขาหลุเฮตดนี่น้อจุ๊บมืนเขายำแขนดอกไต้ในวันเมื่อไหร่เผากดดิบมาเหยียบเผากดดิบมาเขาเป็นนาีปูนคว้าเหมนอนเขาหาโดน เออพุ้นดีได้ตึกติงก้นได้ในพเดมาเก็บซึกพื้นดีเขาอยู่ได้เออพเดมาเก็บขวานเก็บยังายหาบลายมาลายตั้งเนเขายำเบ็ดก้นกรลาดันใเจ้าชู้หรือเป็นกนลาดลายหาบอะรายตั้งเออเป็นกนลาดมันนั่นหรออย่าไปอย่าไปไหมอย่าไปให้ก้นมือออย่างไรมาตัอันในกำปลอร้ายีทุงเอียนวกนมืออะไรกัดปกย้อนกำปลยมายาไปตั้งเขาวันเขาเวียงวันนี่เปลี่ยนดิกเปลี่ยนยาวันนี่ยัดดักเสกดับซึกเย็นฉีดฉีดพอดบ่มก้นมือยาห้าร้องการย้อนก็ย่ออ่ะ ข Salvador, เขามา่อีกกว้างกว่างนี่แหละเขาขึ้นย่อมเฮ็ดมันขึ้นอันนั้นเนี่ยเป็นตับซึ่งหลนาตีชูดูเฮ็ดเตมันแควสูงเฮ็ดพอให้สัรงลายในคนไตกันหมักตุนดำเตรียมดิษฐ์เสร็จก็มีโฟกัสก็น้ตาว่ากนไเนี่ยไม่ชดหมักเธยคนไตอะไรกรรมอะไรกี่ไรกรรมอลไกรรมจัดอยู่คนไล่ลายใช่ไหม่พืชอยู่พืชอยู่กูติันนั่นนั่นนั่นแหละขำกินกงยิงตอนเนี่เป็นครงวงจาก็จานะไร่พืชอยู่พืชอยู่เนี่ยข้ไล่ถวดถวแบบขึ้นชาวันเมื่อไหร่สูทัดช้างอะไรวัน ไลสบไปเสรนจ้าไปแล้ววน้นสุบไปเขาลึกเขาสูไปมมนเยอกว่าสูบกองเราไปกองไม่กุ้งมังคต้สุบไปกว่าหาเพิ่เลยสุบไปก่่นตุ๊กลอกไว้แล้วมันไหนสูบบ้วนวไหนเฮ็ดมาไหนเจ็บตัดมาไหนตึกตนูวันวันไหนนะเขาจะผักเคร่สุยนึงหมอสุะ